คุณผู้ชมคะกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของหมอความมหาชนนะคะใครที่ดูอยู่อยากจะให้ดูจนจบเลยนะคะเพราะว่าเคสที่จะเล่าต่อไปนี้น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับการที่ไปค้ำประกันเงินกู้ให้กับบุคคลอื่น
ครับ
มีเคสของคุณพยาบาลคนหนึ่งนะคะชื่อว่าคุณขาวค่ะวันดีคืนดีเพื่อนเนี่ยมาขอให้ไปค้ำประกันเงินกู้หนึ่งล้านสองแสนบาทให้ไปกู้เงินอ่าเป็นคนใจดีแล้วก็
ครับ คนใจดี ช่วยค้ำให้
ช่วยเหลือเพื่อนนะคะ
ครับ
ไปกู้เงินจากแบงก์แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อนเนี่ยนะคะที่ไปกู้เงินเนี่ยก็คือประสบปัญหาการจ่ายหนี้
ครับ
จ่ายไม่ได้ค่ะก็เลยถูกสถาบันการเงินเนี่ยนะคะคือยื่นฟ้องคุณผู้ชมคะยื่นฟ้องให้จ่ายหนี้แทนเพื่อนในฐานะที่เป็นผู้ค้ำประกันโดนยึดบ้านโดนยึดทรัพย์สินนะคะแล้วก็กำลังจะถูกฟ้องให้เป็นบุคคลล้มละลายด้วยคุณขาวก็เลยติดต่อไปหาทางด้านของสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ช่วยเหลือทางกฎหมาย
ครับ ครับ
แล้วปรากฏว่าไปช่วยกันเจรจาจนในที่สุดหนี้ล้านสองเนี่ยนะคะลดลงเหลือแค่สองแสนเท่านั้นเองค่ะพี่หนุ่ย
ครับ ครับไปจ่ายธนาคาร
อ่า
ครับ แล้วก็ปลดนะครับ
ค่ะ
ถอนการยึดครับ
ค่ะก็ไม่ต้องเป็นบุคคลล้มละลายแล้วทีนี้ก็เลยอยากจะไปคุยกับทางคุณขาวกันหน่อยนะคะว่าเอ๊ะเรื่องนี้เนี่ยอยากจะเตือนคนอื่นให้เป็นอุทาหรณ์ได้ยังไงบ้าง
ใช่ครับ ครับ
อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีคุณขาวค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เอ่อพอเล่าเคสแบบนี้มาหลายคนที่เป็นคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยตั้งคำถามเลยนะเอ๊ะทำไมถึงไปค้ำประกันเงินกู้ให้กับคนอื่นคะตอนนั้นเราทำไมถึงตัดสินใจไปค้ำประกันเงินกู้ล้านสองให้เพื่อนคะคุณขาวคะ
ครับ
อ๋อค่ะ ตอนแรกอะนะคะ แบบทำงานที่เดียวกันอะนะคะ คนค้ำประกันมีหกหกคนนะคะ
ค่ะ
หกคน
หกคนค่ะ
ครับ
ค่ะ เป็นสถาบันการเงินแห่งหนึ่งนะคะ ค้ำประกันตั้งแต่ปีห้าสามนะคะ
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ต่อมาน้องเขาก็ประสบปัญหาเรื่องการเงิน
ค่ะ
แล้วก็ลาออกจากที่ทำงานไปอะค่ะ
อ้าว
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย
ครับ
อยู่ๆก็มีใบมาจากสถาบันการเงินอะไรเงี้ยค่ะ ให้เราไปชดใช้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็
ให้ชดใช้เท่าไหร่ครับตอนนั้น
ตอนนั้นก็ชดใช้เป็นรายเดือนก่อนนะคะ แล้วทีนี้ก็ก็ช่วยกันนะคะ
ครับ
ในสามสี่คนนี้ก็ช่วงแรกก็ช่วยกัน
ครับ
มีสักสามสี่ห้าเดือนก็ช่วยกัน พอตอนหลังมาเนี่ย น้องเขาก็ไม่ช่วย เพราะว่าดูละเขามาสืบทรัพย์อะไรเงี้ยค่ะ เพราะพี่พี่เนี่ยมีทรัพย์มากกว่าเพื่อน เป็นคนประกันค้ำประกันคนเบอร์สามอะค่ะ
อ่า
มีมีผู้ค้ำประกัน
ค่ะ
เสร็จแล้วเขาก็สืบทรัพย์นะคะ บ้านพร้อมที่ดินอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณ สี่จุดห้า ล้านนะคะ คือ
อืม
ครับราคา
พอเขารู้งี้ก็ไม่มีใครช่วยชำระอะค่ะ พี่ก็ชำระมาตลอดจน
ค่ะ
จะมีแบบเขาจะยึดทรัพย์ขายทอดตลาด เราก็ต้องชำระเงินไปให้เรื่อยๆอะไรค่ะ จน
ครับ
ค่ะ
มาวันหนึ่งก็มีท่านอัยการเขาก็อัยการแนะนำให้ไปที่นะคะอัยการคุ้มครองสิทธิ์เชียงใหม่อะค่ะ
ครับ
ก็ไปพบท่านชยานิตอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็ให้ความช่วยเหลือ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนที่เข้าไปพบท่านชยานิตเนี่ย
ค่ะ
สถาบันการเงินเรียกให้เราใช้หนี้เท่าไหร่ครับ
อ๋อ ตอนนั้นเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าจ่าย คือตอนหลังเขาติดต่อผู้กู้ได้แล้ว ให้จ่ายหนึ่งล้านค่ะ เงินสดหนึ่งล้าน
โอ้โฮค่ะ
หนึ่งล้าน
ค่ะ
อืม
ค่ะ หนึ่งล้าน
ค่ะ
ครับ
หนึ่งล้านถ้วนนะคะ
หนึ่งล้านครับ
อืม
ให้จ่ายหนึ่งล้านค่ะ
ค่ะ
พอเข้าไปพบแล้วทางอัยการคุ้มครองสิทธิ์เชียงใหม่ได้ช่วยคุยกับสถาบันการเงินให้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ช่วย ช่วยคุยให้ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็นัดหมายไกลเกลี่ยค่ะ
ผลผลคืบหน้ายังไงครับ
ค่ะ
ผลคืบหน้าผลการคุยได้ยังไงครับ
ผลการคุยก็บอกว่า จะขอปลดภาระ ออกจากการเป็นผู้ค้ำประกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
กับกับผู้บริหารทาง
อืม
ทาง
สถาบันการเงิน
สถาบันการเงินนะคะ ตอนนั้นก็ขอไว้ประมาณแบบถ้าทหารกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จะประมาณสองแสนกว่าบาทอะไรเงี้ยค่ะ ตอนแรกเขา
อืม
ครับ
ก็บอกว่าไม่ได้ เพราะว่า เอ่อ น้อยเกินไปอะไรเงี้ยค่ะพอตอนหลังมาเรื่องอัยการช่วยช่วยเราเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็
ครับ
ทำเรื่องแป๊บเดียวค่ะ เขาก็บอกว่า เอ่อ สองแสนหนึ่งได้ไหม ตอนแรกว่า
อา
สามแสนสี่แสนก็บอกว่า เออ พี่ไม่มีนะคะ อะไรเงี้ยค่ะ พี่เขาไม่มีแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
คือก็เลย เขาบอกว่างั้นสองแสนหนึ่งโอเคไหมครับ ก็โอเคค่ะ อะไรเงี้ยค่ะ
อื
แล้วเขาก็
ครับ
ม
มีหนังสือมาก็นัดให้ไปจ่าย จ่ายเงินนะคะ
ค่ะ
ปลดภาระค้ำ
ค่ะ
ครับ
ประกันเรียบร้อยแล้วอะค่ะ สองแสนหนึ่ง แล้วทีนี้คนกู้ก็มาจ่ายสองแสนห้าแล้วก็ผ่อนต่ออะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม เท่ากับคุณขาวเนี่ย เอ่อ มีการจ่ายชำระคืนให้กับแบงก์ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว สองแสนหนึ่งหมื่นบาท
เรียบร้อยค่ะค่ะชำระเรียบร้อยที่สถาที่สถาบันการเงินแห่งหนึ่ง
อาค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถอนถอนชื่อปลดความเป็นลูกหนี้ออกไปเลยใช่ไหมครับ
เรียบร้อย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ปลดภาระค้ำประกันไปแล้ว
ปลด เท่ากับเราไม่มีหนี้เลย
ไม่มีหนี้แล้ว
เพราะ เพราะฉะนั้นบ้านของเราที่เขากำลังจะยึดหรือเขายึดแล้วเนี่ยราคาตั้งสี่ล้านห้านี่เราก็ปลอดหนี้แล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ถามถึง ณ วันที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะถูกยึดบ้านแล้วก็ที่ดินตอนนั้นเนี่ย โอ้โฮ เครียดยังไงบ้างคะ เพราะมันไม่ใช่หนี้ที่เราก่อขึ้นมาเองด้วย
ก็ก็ เอ่อ ก็เครียดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านที่แบบ เอ่อ ได้มาจากบิดามารดาแล้วค่ะ กับญาติพี่น้องก็อยู่รวมกันกัน
ค่ะ
หลายหลายคนนะคะท่าน
โอ้
อ
ครับ
ค่ะ
ืม
เนี่ยสมบัติคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็อยู่กันหลายคนนะครับญาติพี่น้องด้วย
ตอนแรกเครียด ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเรารักษาไว้ไม่ได้เนี่ยเราจะช้ำใจตรอมใจขนาดไหนนะครับ
ค่ะค่ะคือจริงๆแล้วน่ะ ใช่ค่ะบ้านก็ไม่ใช่เป็นบ้านของเราคือชื่อเราอะไปห้อยตรงตรงที่ดินเนี่ยค่ะ
ครับ
โอ้
มีบ้านหลังหนึ่งซึ่งอ่าเป็นบ้านของของน้องชายค่ะ
ครับ
ค่ะอืม
คือถ้าลำพังตัวเราแล้วก็เครียดเนาะแต่แบบเออคนอื่นอีกอะไรเงี้ยค่ะ
เนี่ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อ่า ตอนนั้นใครแนะนำให้ไปหาอัยการคะ
ท่านอัยการอัชราภิรมย์กุลค่ะ
อ๋อก็รู้จักอัยการท่านหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็เลยแนะนำให้ไปหาอัยการคุ้มครองสิทธิ์ว่า
ใช่
ค่ะ
หน่วยเนี้ยเขาช่วยอย่างเดียว
ค่ะใช่ค่ะพอดีได้ดูแลท่านอัชราที่โรงพยาบาลค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็
อ๋อ
ท่านก็แนะนำคือช่วงเวลาแบบนั่งคุยกับท่านก็เล่าเรื่องอะไรให้ท่านฟังท่านก็ว่า
อืม
โอ้งี้ต้องไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
เขาท่านก็นัดให้ก็ไปเลยก็รวบรวมเอกสารต่างๆท่านบอกว่าเอามาหมดเลยนะพี่ที่พี่จ่ายคือหมายความว่าทุกเดือนหลายปีที่ผ่านมาที่พี่จ่ายให้เขาอะค่ะพี่ก็รวบรวมมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
อืม ค่ะอืม
คือคือใบเสร็จรับเงินที่ชำระอะค่ะก็เก็บให้หมดเก็บไปหมดอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือมีเราชำระเองเพราะว่าน้องพอรู้ว่าเขาจะมายึดทรัพย์อะไรเราน้องก็ไม่จ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อา
เราก็ต้องจ่ายเองตลอดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะถามความรู้สึกค่ะ
บางเดือนก็ประมาณหมื่นกว่าบาท
อาหลังจากที่ ถามความรู้สึกค่ะ หลังจากที่อัยการเข้าไปช่วยไกล่เกลี่ยหนี้ให้สำเร็จแล้วเนี่ยนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องถูกยึดบ้าน
ค่ะ
ไม่ต้องโดนฟ้องล้มละลายแล้ว ความรู้สึกของพี่ขาวตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ โล่งใจไหมคะ?
ก็ก็โล่งใจอะค่ะโล่งใจก็บอกว่าทีนี้ก็ก็ไปคุยให้พวกที่ทำงานพวกคนรู้จักฟังบางคนเขาก็มีปัญหาคล้ายๆพี่ขาวอะค่ะพี่ขาวก็แนะนำให้ไปที่อัยการคุ้มครองสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนเขาก็ไม่กล้าไปอะนะคะแต่เราบอกว่า
ค่ะ
ไปเลยค่ะที่นั่นเนี่ยเขาจะมีแบบแนะนำต่างๆมีทนายไอ้ทนายความอาสาซึ่งน่ารักมากจะช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียบเรียงเอกสารทำทุกอย่างอะค่ะ
ค่ะ
ท่านก็ท่านอัยการแต่แต่ละท่านก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อัยการเขาก็อัยการชยานิตอะค่ะท่านก็แบบดูแลเป็นอย่างดีเลยอะค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ อ่าพูดคุยค่ะ
แล้วเขาเขาช่วยทั้งหมดเนี่ยเอ่อคุณขาวต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับ
ไม่เสียค่ะ
ฟรีหมดเลยนะครับ
ฟรีหมดค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไม่เสียเลยค่ะ
นี่ถ้าเกิดคุณขาวกลัวเหมือนเพื่อนแล้วไม่ไปพบเนี่ย
อืม
วันนี้ไม่แน่นะครับบ้านอาจจะถูกยึดขายทอดตลาดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
การที่เราได้พูดคุยเนี่ยครับพอมีคนแนะนำแล้วเนี่ยอย่าลืมไปลองทำดูครับท่านผู้ชมอย่าไปกลัวครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณขาวไปพบนะครับเนี่ยหนี้ตั้งล้านหนึ่งนะครับล้านสอง
ล้านสอง ค่ะ
นะเขาจะยึดบ้านเราตั้งราคาตั้งสี่ล้านเอาไปขาย แต่พอเราจบเนี่ยคุณขาวก็เสียหายแค่
ค่ะ
สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับปิดจบไม่ต้องเป็นหนี้กันแล้วชีวิตไป
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นใหม่ขอให้โชคดีเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะขอบพระคุณพี่ขาวนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณท่านมากค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ พี่หนุ่ยคะ ผู้ชมทางบ้านดูแบบนี้อยู่ อยากจะให้พี่หนุ่ยเตือนเป็นอุทาหรณ์หน่อย กรณีของการไปเซ็นค้ำประกันเงินกู้ให้กับบุคคลอื่นนะคะ
ที่เราดูอะครับกี่ครั้งครับคนค้ำประกันช้ำใจเสมอ
ค่ะ
นะครับเพราะอะไรบางทีเขาเดือดร้อนน่ะเขาไม่มีเงินจะจ่ายหนี้คนค้ำก็เดือดร้อน
ค่ะ
หรือถ้าไม่เขาไม่เดือดร้อนเขาป่วยเขาตายเขาก็ไม่มีเงินจ่ายหนี้คนค้ำก็เดือดร้อนเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่จะค้ำนะครับท่านผู้ชมได้โปรดคิดนะครับว่าแล้วบ้านเราล่ะที่เราจะต้องรักษาไว้ให้ครอบครัวเราอยู่เมื่อกี้เนี่ยคุณขาวเพิ่งบอกว่าบ้านหลังเนี้ยญาติพี่น้องอยู่กันหลายครอบครัว
อา ค่ะ ค่ะ เป็นมรดกด้วย
ถ้าเสียไปมรดกจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ใช่ค่ะ
เราจะมองหน้าญาติพี่น้องได้ไงเพราะทุกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับถ้าคิดจะค้ำใครอย่าลืมคิดถึงพ่อแม่พี่น้องลูกครอบครัวเราว่าจะอยู่กันยังไงถ้าเราถูกฟ้อง
อืม คิดถึงคนที่อยู่ด้านหลังเราด้วย
นะครับ คนที่เราค้ำนะเขาไม่โกงหรอกครับแต่เขาไม่มีจะจ่ายหรือเขาป่วยหรือเขาตายเรารับผิดชอบแทนเลยนะครับ
ค่ะ อา อืม ค่ะ คือเคสของเรื่องของการค้ำประกันเงินกู้ก็อีกเรื่องนึง แต่ว่าอีกเรื่องนึงอยากจะเอามาฝากเป็นอุทาหรณ์ มีคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะคะดูเราอยู่แล้วก็ส่งเรื่องร้องเรียนเข้ามาในเพจรายการหมอความมหาชนค่ะพี่หนุ่ยคะ
ครับ ครับ
บอกว่า เอ่อ ดิฉันทุกข์ใจมากเลยค่ะ เรื่องที่ดินของแม่สามี แล้วก็บอกว่าน้องสาวแม่แท้ๆเลยนะคะ
ครับ
สองคน แล้วก็น้องเขยอีกหนึ่งคนเข้ามาหาแม่ที่บ้านค่ะบอกว่าจะขอยืมโฉนดที่ดินไปจำนองหน่อยแล้วเดี๋ยวจะไถ่คืนให้ปรากฏว่าไม่ไถ่คืนให้สักทีกลัวว่าจะถูกยึดที่ดินนะคะ
ครับ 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 ครับ
ก็เลยอยากจะมาขอคำปรึกษาว่าจะทำยังไงได้บ้าง อยากจะให้ช่วยไกล่เกลี่ยให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ <coughs> แต่ตรงนี้ต้องบอกเลยนะครับคำถามที่ส่งมาเนี่ยนะครับเห็นไหมครับบอกว่าพอเอาที่ดินไปทำจำนองให้เขาแล้วเนี่ยคุณแม่ก็ได้เงินไปด้วยหมื่นหนึ่ง
อ่าใช่
นะเพราะฉะนั้นต้องเตือนนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับเราเนี่ยอย่าเห็นแก่เงินหมื่นหนึ่งครับจะเสียที่ดินทั้งแปลงถ้าคนที่เขายืมไปจำนองเนี่ยเขาไม่ผ่อนชำระเขาไม่ใช้หนี้นะครับเพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้ครับที่เขียนมาจะให้เราไกล่เกลี่ยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นตัวอย่างแล้วว่าญาติพี่น้องมาขอให้เอาที่ดินไปจำจำนอง
ใช่ค่ะ
อันนี้นะครับผมยังไม่มั่นใจเลยนะว่าคำถามนี้เขียนมาได้ครบถ้วนไหมนะครับ
อืม
ว่าคุณแม่ของท่านที่ถามเนี่ยไปเป็นลูกหนี้เองหรือเอาที่ดินไปจำนองให้เขาแค่นั้น
อืม ค่ะ เสริมหน่อยละกัน เขาเขาให้ข้อมูลมาพี่หนุ่ยคะ
ถ้าไปเป็นลูกหนี้เอง
เขาให้ข้อมูลมาว่าเอาไปจำนองไว้ สี่หมื่น แต่ว่าทางฝั่งของน้องแท้ๆเนี่ยสองคนเอาไปคนละ หมื่นห้า
ครับ
ส่วนอีกหมื่นหนึ่งอ่ะคุณแม่เอามา
แม่เอามา เพราะฉะนั้นวันนั้นแม่ได้หมื่นแม่ก็เห็นทีนี้ตรงนี้แหละครับถ้าแม่เป็นคนไปกู้ให้เขาต้องดูสัญญากู้แล้วครับนะที่กู้มาเนี่ยถ้าแม่เป็นคนกู้ให้เขาแม่ต้องรับผิดมากด้วย
ค่ะ อ่า
นะแต่ถ้าแม่ไปแค่จำนอง ร้ายแรงสุดก็เสียที่ดินแต่ถ้าเป็นคนไปกู้เวลาที่ดินแปลงทีนี้ครับชำระบังคับชำระหนี้ขายทอดตลาดแล้วได้เงินไม่พอใช้หนี้
อืม ค่ะ
เขายังจะดำเนินคดีกับแม่ต่อไปนะครับ
อืม
เพราะนั้น เรื่องอย่างนี้ถือเอกสารสัญญาที่มีนะครับให้ครบถ้วนเข้าไปหาอัยการคุ้มครองสิทธิ์ใกล้บ้านอยู่จังหวัดไหนไปใกล้บ้านไปที่นั่นนะครับเอาเอกสารไปให้อัยการตรวจดูอัยการจะได้หาทางช่วยเหลือเหมือนอย่างกรณีคุณขาวเมื่อสักครู่นี้ครับ
ค่ะ
ไปตรวจดูเอกสารว่าคุณแม่คุณเอาไปเนี่ยไปจำนองหรือไปกู้นะครับเราต้องรับผิดชอบกับหนี้จำนวนเท่าไหร่จะได้ตรวจดูว่าความเป็นเจ้าหนี้เนี่ยคือใครอยู่ที่ไหนเท่าไหร่
อืม
และเชิญเจ้าหนี้มาคุยกันมาเจรจาเพื่อหาทางระงับข้อพิพาทนะครับตรงนี้เขียนมาขอให้อัยการช่วยไกล่เกลี่ยยินดีครับมาได้เลยนะครับเข้าไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ทราบว่าเรื่องนี้อยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็ไปหาได้ที่อัยการ
ครับไปได้เลยครับ จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดอ่า
ครับ
อันนี้จบเคสนี้คุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งเคสนะคะ ส่งเรื่องเข้ามาบอกว่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูตกเป็นผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงค่ะ หนูโดนมิจฉาชีพหลอกให้กู้เงิน แล้วก็นำข้อมูลส่วนตัวไปเปิดบัญชีธนาคารกับธนาคารแห่งหนึ่ง ตอนนี้ธนาคารแจ้งว่าหนูจะโดนหมายเรียกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ หนูไม่รู้จะทำยังไงต่อไป เพราะชื่อข้อมูลการยืนยันตัวตนใบหน้าเป็นตัวหนูหมดเลยค่ะ
ครับเห็นไหมครับอันนี้ <coughs> เข้าสู่บัญชีระบบใหม่แล้วนะครับว่ายืนยันตัวตนด้วยใบหน้าได้
ค่ะ อ่า
นะครับท่านผู้ชมคงจำได้นะครับเราเตือนกันในรายการนี้ประจำ
ค่ะ
ว่าใครที่รู้ตัวว่าพลาดแล้วไปเปิดบัญชีให้เขาเอาไปใช้บัญชีม้าไม่ว่าจะไปสมัครงานหรือไม่ว่าจะกู้เงินอะไรก็ตามถ้าเปิดบัญชีให้เขาแล้วรู้ว่าเราไม่ได้เงินกู้หรือเราไม่ได้ทำงาน ท่านต้องรีบไปปิดบัญชีเองทันทีครับเพราะเขาจะเอาบัญชีท่านเนี่ยไปรับเงินจากการหลอกลวงจากการฉ้อโกงแล้วเมื่อรับเงินมาแล้วเวลาผู้เสียหายไปแจ้งความเขาต้องแจ้งความกับท่านแหละครับเป็นเจ้าของบัญชีไปรับเงิน
ค่ะ
ธนาคารก็แปะป้ายทุกธนาคารว่าไปเปิดบัญชีแทนกันหรือบัญชีม้าเนี่ยมีโทษทางอาญาแต่โทษแค่เปิดบัญชีเนี่ยนะครับไม่เท่าไหร่วันนี้น้องคนนี้จะโดนข้อหาฉ้อโกงและไม่รู้ว่ากี่กรรมนะครับสมมุติว่าเอาบัญชีของน้องเนี่ยไปหลอกลวงรับเงินคนสิบครั้งน้องก็โดนสิบคดี
อืม โอ้โฮ
นะร้อยครั้งก็โดนร้อยคดีเพราะฉะนั้นตอนนี้ทางที่ดีที่สุดนะครับเข้าไปพบพนักงานสอบสวนไปพูดความจริงครับนะไปชี้แจงและก็ถ้าหากว่าต้องการขอปรึกษาอะไรเพิ่มเติมเดินเข้าไปหาอัยการคุ้มครองสิทธิ์ใกล้บ้านนะครับเพื่อไปขอคำแนะนำว่าจะให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างไรเพื่อบรรเทาผลร้ายให้ร้ายเนี่ยมันกลายเป็นเบาขึ้นมาได้บ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอเตือนครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นคำถามที่ดี
อืม
ใครที่รู้ตัวว่าถูกหลอกให้เปิดบัญชีไว้ตอนนี้
ค่ะ
รีบไปปิดบัญชีครับ
ค่ะ
ถ้าเราปิดบัญชีแล้วเนี่ยพนักงานสอบสวนตำรวจเขาเรียกมาให้เราไปพบเราจะได้ไปแจ้งเขาได้ว่าเนี่ยเราไปปิดแล้วเราถูกหลอกเราไปปิดแล้วอย่างน้อยการที่เราไปปิดบัญชีเนี่ยมันยืนยันว่าเราไม่ต้องการโกงใครครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ เอาละค่ะ อย่าลืมทำตามคำแนะนำนะคะของอธิบดีอัยการนะคะอ่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
ฝากรายการหมอความมหาชนด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของข้อกฎหมาย หรือว่าอยากจะร้องทุกข์ร้องเรียนนะคะ ส่งเรื่องราวของคุณมาได้เลยที่เพจ Facebook รายการหมอความมหาชนนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามรายการ แล้วก็ดูรายการย้อนหลังทางช่องทาง YouTube ของหมอความมหาชนค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการหมอความมหาชนแล้วนะคะ พี่หนุ่ยโกศลวัฒน์อินทุจันยง
ครับ
ดิฉันแอลสรารัตน์รัตนสุวรรณพร้อมทีมงานลาไปก่อน เรามีนัดกันนะคะ เสาร์หน้า สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ